สวัสดีครับผู้ที่เจริญ ผู้ที่อยากร่ำอยากรวยอยากห่างอยากมี ครับ พี่น้อง มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ครับ พาพี่น้องมาเบิง เอารถเอาล่าเอามาเอาเกียน ครับ มาเกียนว่ามีครับมีตลอดครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้พี่น้องเห็นอาจสิแปลกๆหูแปลกตาเด้อครับเด้อ นี่ครับ พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเด้อครับเด้อ เจ้าไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนครับ อยากได้รถได้ล่ารถถอกรถไถรถดันรถคูโบต้ารถดันดิน อุปกรณ์แต่งอุปกรณ์เสริม นี่ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอาครับ มื้อนี้บ่ได้พามาเบิ่งงัวเด้อครับเด้อพามาเบิ่งเอารถเด้อครับเนาะครับ พิกัดอยู่หม่องใด รถราคา แต่ละคันจักบาทจักสตางค์ ซื้อเงินผ่อนเงินสดจังใดครับ นี่ครับมีแตะคันงามๆนะครับเด้อนี่ คันพี่น้องอยากไปใส่ไปไถไร่ไถนาครับ ไก่สิลงไร่ลงนาเด้อครับพี่น้องเด้อครับอยากได้รถคูโบต้าจากคันสองคัน ไปไว้ไถไร่ไถนานะครับเนาะนี่ครับ ไปพบไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับแนะนำตัวให้พี่น้องฮู้เลยครับ
ครับ นี่ร้านวิไลเจริญแทรคเตอร์ครับผมขายรถไถคูโบต้า
อืม
รุ่น สามหก สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ มีทุกรุ่นครับผม
ครับ
อยากได้รุ่นใดติดต่อสอบถามได้ครับผม
ครับผม ครับไอ้ คันแม่นพี่น้องอยากได้อยากมาเบิ่งเอานี่เฮามาเบิ่งเอาอยู่บ้านใดครับนี่
โอ้ซื้อบ้านหนองลูแค่ครับผม
บ้านหนองลูกแข
หนองลูแค่
ครับ
ตำบลหนองบัวสันตุ
ครับ
อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม
ครับ พี่น้องครับคันอยากได้เด้อครับเด้อเห็นอยู่นี่อยากได้ครับ กลับมาบ้านหนองลูกแข ตำบลหนองบัวสันตุ
ครับผม
อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้เฮามีราคาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้เนาะครับเนาะ
มีครับผม
มีถูกราคาเนาะ
รุ่น รุ่นนี้สิอยู่สองแสนเก้าหมื่นครับผมต่อรอง
เป็นราคาห้องไว้บ่ครับเนี่ย
ราคาห้องเพื่อต่อครับผม
อืม
ราคาห้องไว้เพื่อต่อ
รุ่นนี้เพิ่นรุ่นเอิ้นรุ่นใดครับเนี่ย
รุ่นสามสิบหกแรง
อ๋อรุ่นสามสิบหกแรง
ปีห้าหก
รถคันนี้เฮาเอามาซื้อมาจากร้านจากพี่น้อง
จากชาวบ้านครับซื้อมาจากชาวบ้านพี่น้องเฮา
วันนี้เฮามา อืม
รถบ่ได้เข้าไปซื้ออยู่พวกอยู่ในศูนย์หรือว่าเป็นร้านประมูลครับผมเป็นรถชาวบ้าน
อืม ซื้อแล้วหม้องใดมันบ่ดีเฮาก็มาซ่อมมาแต่งเอา
ครับผมมองใดบ่ดีเฮาก็มาซ่อมมาเก็บ ทำความสะอาดให้มันสวยแต่ว่าอยู่นี่สิบ่ค่อยเฮ็ดเครื่อง
อืม ครับ อ๋อ
เครื่องบ่ดีสิบ่เฮ็ดเลยเครื่องบ่ดีสิบ่ซื้อเข้าครับผม
อ๋อ
ราคารุ่นนี้ สิเป็นตัว สี่สิบเจ็ด เอส พี
รุ่นนี้นี่บ่ครับรุ่นมัน
ครับผมนี่หรอก
ครับ
แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี
อืม
รุ่นนี้มันสิจดทะเบียนเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ครับ
ห้าแปด ห้าเก้า
อ๋อ
ครับผม คันนี้มันรถแต่งซิ่งรถสวย
แต่งนี่
เดิม
แล้วแต่พี่น้องเขาสิสั่งเอาบ่ครับ
ครับผมชุดแต่ง ท่อซิ่งแบบนี้ แล้วแต่พี่น้องสิสั่งครับผมคันสั่งเขาก็ทางร้านเฮ็ดให้ครับผม
โอ้
สวยๆ
ล้อล้อนี่เฮ็ดให้ใหม่เลยตัวนี้เนาะ
ล่อไม่ล่อไม่
อืมแต่ว่าผานนี่ผานเก่าตัวเก่าของเขาอยู่
ครับผมผ่านเก่า
ตัวนี้ราคาส่ำใดครับตัวนี้
ตัวนี้ตั้งไว้อยู่ราคาอยู่สี่แสนสี่ครับผม
สี่แสนสี่นี่หมายถึงว่า
สี่แสนสี่ต่อรองได้
เงินสด
เงินสดครับผม
เฮาบ่จัดไฟแนนซ์บ่ครับ
ไฟแนนซ์นี่จัดคือกันครับผมแต่ว่าให้ลูกค้าหาไฟแนนซ์เข้ามาเอาครับผม
ฮะ อ๋อ สี่แสนสี่นี่คือเอาไปไถนาเลยบ่เลยบ่ครับเนี่ย
ราคานี่คือเช็คพร้อมใส่ทุกจุด
ได้หมดซุแนว
พร้อมใส่ครับผม เล่มทะเบียนพร้อม
เออ บัดนี้ผาน
ผ่าน
คาด
ผ่านหน้าผ่านหลังมีมีให้ครบหมดครับผม
ผ่านหน้าพลังได้ไป
ครับ
คาดได้ครับได้บ่
คาดกะถ้ามันมีติดรถมาลังเทือก็ได้ไปพร้อมครับผม
อืม
บางทีบ่มีก็สั่งได้
คันผู้บ่มี ผู้มีรถแล้วอยากสั่งคาดจะสั่งได้เนาะ
สั่งได้ครับผม
โอ้คันนี้ใหม่ๆอยู่ตัวนี้เนาะ
สวยสวย
ทะเบียนนครราชสีมานะครับเนาะ
โคราชโคราชบ้านเฮาครับผมื
อ ม อันนี้รุ่นสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด เอสพี
ราคา
สี่แสนสี่หมื่นต่อรอง
นี่ สามารถต่อรองได้พี่น้องเด้อครับอยากได้รถไปใส่งานเนาะ
ครับผม
ซื้อไว้ให้ลูกซอกลูกไส้ คันนี้เท่าไหร่ครับคันสามสิบหกเนี่ย
คันสามสิบหกนี่อยู่สองแสนเก้าครับผมต่อรองได้ครับ
สองแสนเก้าโอ้
ยางไหม
ได้อย่างใหม่เลยเนาะ
ครับคันนี้ยางไหมสวย
แต่ว่าเครื่องนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เครื่องนี่บ่ได้เฮ็ดคาดกับบ่ได้เฮ็ดรถรถนี่สภาพเดิม
บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ด อืม
พวกเครื่อง
<coughs> นะครับมาเบิ่งตัวต่อมานะครับเนาะ
เบิ่งคันนี้บ้าง
ตัวนี้เป็นรุ่นของ
สี่สิบเจ็ด เอส พี คือกันครับผม
ปี
ตัวนี้ปีห้าแปด
อืม
รถสภาพพร้อมใส่แล้ว
โอ้อันนี้คือซื้อนี่ คันมีเงินนี่มาเอาออกแลนไปเลย
ครับผม มีเงินมาคุยกันได้ต่อรองหลังการขายคือบริการส่งฟรีครับผม
โอ้
ส่งฟรี
เฮามีรถส่งบ่ครับ
มีครับผมเขาก็มีรถ
โอ้ เดี๋ยว
รับส่งทางร้าน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถส่งนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องเด้อครับเด้อคันเห็นอยากได้เด้อครับเด้ออันรุ่นนี้เท่าไหร่ครับราคาตัวนี้
ตัวนี้อยู่ราคาอยู่สี่แสนสี่หมื่น ต่อรองได้ปีห้าแปด
ครับ ปีห้าแปดนี่เด้อครับเด้อเบิ่ง เบิ่งบานไผ่บานถอกบานไทยเนาะนี่ครับ ล้อนี่คือใหม่อยู่เด้อนี่ตัวนี้เนาะ เครื่องบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่
อย่าง พวกเครื่องสิบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำ
บัดนี้มาเบิ่งผาน โอ้ผานบ่มีบินบ่มีเบี้ยวตัวนี้แม่
ผ่านสวยผ่านสวย
อืมผานสวยตัวนี้ พร้อมเอาไปใช้งานเลยเนาะ
ครับพร้อมไปใช้งาน
ตัวนี้ขาดติดมานำบ่ครับตัวนี้ขาดติดมานำบ่
ตัวนี้บ่มีครับตัวนี้มันสิเป็นผานหา
อ่า
ผานใบยี่สิบสี่ผานหาใบ
อืม
มันจะมีผานหากับผานหกครับ
ครับ
เลือกแต่สิเลือกเอา
พอดีพอดีเนาะทำไมเนาะ
ครับผม
ดันดินได้ไถให้ได้ไถหน้าได้นะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับคูโบต้า แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า พี
เอสพีเอส
อ่ะพี่น้อง
พี
มักตัวใดทักมาครับเอาตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาตัวนี้เป็นรถ แอล สี่สิบ รถสี่สิบแรงครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้ปีหกสิบ
อ่า
ราคาสิอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นต่อรอง
อืม
ยางไหมนะครับ
ยางหลังไหมบ่ครับตัวนี้
ยางหลังเดิมครับยางหนาไส้ไม้เอี่ยม
โอ้
พร้อมพร้อมชุดแต่ง
ตัวนี้คือแต่งให้แล้วเนาะ
ชุดนี้ แต่งให้แล้วครับผม แต่งให้แล้วรถพร้อมใส่
นี่พี่น้องพร้อมใส่งานด้วยครับเด้อ
ตัวนี้เขาสิเอิ้น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มันสิเป็นพศปีหกศูนย์
แรงมันเขาเบิ่งจากนี่บ่ครับแรงมัน
ครับผม
จากสี่สิบนี่บ่
แอล สี่สิบ
แอล สี่สิบ นี่คือสี่สิบแรงมาครับ
ครับผมสี่สิบแรงมาครับผม
โอ้ สี่สิบเจ็ดจะคือสิบเจ็ดแรงมา
สี่เกตกับเป็นสี่สิบเกตแรงมา
อ๋อ
รุ่นนี้สิเป็นสี่สูบ
อ่ะครับ
รุ่นนี้สิเป็นเครื่องสามสูบ
โอ้ เครื่องสามสูบรุ่นนั้นสี่สูบมีแต่คันงามๆได้พี่น้องเด้อ <laughs> อยากได้รถไปใส่ไปสวยครับช่วงนี้กำลังลงหน้าพอดีครับเอา ขั้นต่อมาครับบาทเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นรถยังนี่
เป็นรถยกรถยก
โอ้มันเป็นเป็นรถยกไปใส่งานเจ้าของกันบ่
ครับผม
บ่ขายด้วยครับเด้อบ่ขาย <laughs> เอาไปแต่ใส่งานไปแต่ยกของให้ลูกค้า
แต่ว่า แต่ว่าผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้
อ่าอ่า บัดนี้อันกองจึมกึมอยู่นี่มันหยังครับนี่
ตาม อันนี้เขาเอิ้นโรตารี่ครับผม
อ๋อโรตารี่นี่มันมันไปกับรถซุ่มนี่บ่ครับ
ซื้อตั้งหากครับผมซื้อตั้งหากอยากได้ชิ้นใดก็ขอซื้อได้
อ๋อ
มันสิมีรุ่นเม็ดหกห้า
คือ ตัวนี้เมตรหกห้า
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเมตรหกห้านี่
เม็ดหกห้าราคาอยู่สี่หมื่นห้า
ต่อไปครับ
ตัวนี้เม็ดเม็ดหกสี่
ราคาครับ
ราคาอยู่สองหมื่นห้า
อืม
ต่อรอง
ต่อไปครับ
ตัวนี้จะเป็นเม็ดแปดสอง
อืม
ใส่รุ่น แอล สี่ เจ็ด ใส่ห้าสิบแรง
เออ
ราคาสิอยู่สี่หมื่นสี่
อันสามโตครับ
อันสามตัวนี่ก็เป็นเม็ดแปดสองคือกันราคา
ซ้ำกัน ตัวละ
ต่ำต่ำสี่หมื่น
อ๋อ
สิมีราคาอยู่บ่ถึงสามหมื่นก็มีครับผม
ครับ
สิเป็นตัวนี้ครับบ่ถึงสามหมื่น
ครับ
ตัวนี้สิอยู่สามหมื่นสอง
ครับ
ตัวนั้นสิอยู่สามหมื่นซื่อๆเป็นโรตารี่เม็ดแปดสองทั้งหมด
ครับ สภาพนี่คือใส่งานได้เลยเนาะ
พร้อมใส่ครับผม
ครับพี่น้อง
สภาพพร้อมใส่
ผู้ใดอยากได้โรตารี่ด้วยครับเด้อซื้อรถไปยังพันมีโรตารี่ยังพันมีโรตารี่ปั้นดินนะครับ ซื้อไปใส่งานได้เลย
ครับผมบ่ต้องไปเช็คบ่ต้องไปซ่อม
นะครับราคา แล้วแต่พี่น้องรุ่นรถรุ่นใดเลือกเอาได้ด้วยครับเนาะ
ราคาคุยกันได้
อ่า ครับ
หันไปทั้งพุ่นมัน
มาทางพี่ครับบัดเนี่ย
สิมีของสวยๆ
ทางนี้สภาพ เจมๆเลยบ่ครับเนี่ย
ของซ้ำของใหม่ครับผม
โอ้ อันนี้ไม่เยี่ยมมองเลยตัวนี้แหม ไม่เหลี่ยมนับๆครับ ตาสร้าง อันนี้พานยังครับเนี่ย
ตาซะ
พานเบอร์ใดครับ
อันนี้เขาเอิ้นใบยี่สิบสี่
อ๋อใบยิบสี่พานหานบ่
ครับฐานหก
หกพันหกใบยิบสี่
ครับอันนี้ฐานหก
ใส่กับรถรุ่นไหนครับนี่
ใส่สี่เกตใส่ห้าสิบแรง
อ๋อ
ใส่ตัว เอ็ม ห้าพันใส่ได้
อืมตัวนี้ดิ
ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกผานสี่
อืม พันสี่
ใส่รุ่นห้าสิบก็ใส่ได้ครับสี่สิบเกตก็ได้ครับผม เอ็มห้าพันก็ใส่ได้
อืม อืม
โฆษณาอย่างมือสองนะ
ยางยางมือสองก็มีเอาเมื่อเบิ่งยางมือสองนะครับ
ครับผม
<laughs> พี่น้องผู้หาอยู่เนาะ ผู้เงินบ่หลายครับอยากได้ยาง
เสร็จ เสร็จละพันครับผม รุ่นนี้สิใส่สามสิบหกแรงตัวนี้ก็สามสิบหกนี่ก็สามสิบหกรุ่นสี่สิบเจ็ดมีข้างล่างมีครับผม
อืม
รุ่นนี้ใส่ แอล สี่สิบ
อืม
แอล สี่ เกต ยางมือสอง
ยางของโอตานิเนาะ
ครับผมโอตานิ
โอตานิอ่ายางมือสองกะมีด้วยครับบัตรเนี่ย ราคาเบาๆพี่น้องผู้ อยากเปลี่ยนยางแต่เงินทุนพันหลายเนาะ
ครับ มาทั้งพี่ก็มีแล้วครับ
นี่ต่อมา ต่อมานี่มีขาดบ่ครับอย่างนี้
อันนี้มันมันติดกันครับรถคันนั้น
โอ้
แถมแถม
ตัวนี้ไปกับรถแล้ว
ครับผม
มันไปกับรถแล้วเด้อครับเด้อตัวนี้ รถรุ่นใดครับตัวนี้
ตัวนี้สิใส่สามสิบหกแรง
สามหกแรง
ใส่สี่สิบแรง
อืมบัดนี้มีตัวนี้อาจจะเป็นเก่าๆด้วยนี่
ครับ
พานของ ยี่ห้อใดครับตัวนี้
อันนี้สิเป็นของไทยทำเองของของอิสกิ
อืม
มันสิใส่รุ่น เอ็ม ใส่รุ่น เอ็ม ได้
ครับ พานอันนี้เกินพานหกกันบ่
ผ่านผ่านหก
พานหก
ใบยี่สิบสี่
ใบยี่สิบสี่พานหก
ครับผม
อ่าครับผ่านเลยครับเด้อพี่น้องพี่น้องที่มักพาน มักคาดครับนี่มี ผู้ใดบ่ทันมีคาดครับมีรถหรือบ่ทันมีคาดครับนี่ ซื้อรถใหม่พันมีคาดมาเอาได้ครับอยู่นี่ อันนี้กับพาน คูโบตากันเนาะ
ครับอันนี้ก็ผ่านคูโบต้าใส่สามสิบหกแรง ตัวนี้ก็ขาย ตัวนี้ราคาสองหมื่น คุยกันได้ครับ
นี่สองหมื่นเนาะ
ครับเป็นผานหา
พันหา
ผานห้า
หนา
ใส่คูโบต้าสามสิบหกแรงสี่สิบแรง
อืม
ราคาสองหมื่น ตัวนี้สิราคาอยู่ประมาณสองหมื่นหก
ตัวนี้
คุยกันได้ครับผม
ทุกทุกตัวทุกชิ้นนี่คุยกันได้หมดเนาะ
คุยคุยกันได้ครับ
ราคา
ไปไปเบิ้งชิ้นนั่นนี่ครับผม
อันนี้มันยังครับนี่ชิ้นต่อมานี่
อันนี้เขาสิเอิ้นเป็นล้อกันจมครับผม
อืมติดติดหมองไหนมันครับนี่
ติดขอบล้อใส่รถไถสี่สิบเกียร์ใส่ห้าสิบแรง
โอ้
สภาพพร้อมใส่งานบ่มีห้อยเชื่อมห้อยดามครับผม
ราคาคูนี่จักบาทครับ
ราคาคู่นี้ตั้งไว้อยู่ หกพัน บาท
อ๋อ
พร้อมใส่
พร้อมใช้งานเลย
ครับผม
นี่ครับ หน้าตุ่มเนาะ
ครับผมพวกพวกหน้าตม
กันจมกันยำ บันดินปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดขึ้นเลยนี่
รุ่นนี้เขาสิใส่กันจมไว้ให้รถใส่หน้าปัง
ครับ
เห็ดเห็ดหน้าหน้าปังตี ของสวยๆล่างตัวนี้ตัวนี้สิใส่รถสามสิบหกแรงสามสิบสี่แรงใส่ได้ครับผม
อืม ตัวนี้
ราคาอยู่สองหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับ
ตัวนี้เขาพ่อในนั่นเนาะพันล่างเนาะ
บอกมาท่านล่าง
ยังติดตุ่มไม่ได้พี่น้องนี่ อันนี้อันนี้พร้อมบ่
ครับผมพร้อมใส่งาน
อืม พร้อมใช้งาน โอ้พี่น้องครับ หลายเลยครับเด้อ พี่น้องขาดตกบกพร่องชิ้นใดกะเขามาเบิ่งเอาเนาะ
ครับผม มาเบิ่งรถรับส่งเฮามีครับผม
ครับบัดนี้ไปเบิ่งรถเด้อครับเด้อ เบิ่งรถรับส่งเนาะ
ชมคันนี้นำก็ได้
ครับบัดนี้ขั้นต่อมากับรถรับส่งขั้นนี้เด้อครับนี่
คันนี้สาม
รุ่น
สามสิบหกแรง เอส พี คันนี้ปีห้าเก้า
อืม
รถสวยแล้วครับผม
โอ้สภาพสวยตัวนี้เนาะ
สภาพเดิมสวยพร้อมเล่ม
นี่ครับ ทุกทุก ทุกขั้นนี่พร้อมเหลี่ยมมันเนาะ
ครับพร้อมเล่มรถสวยพร้อมใส่เลย คันนี้รถอยู่แถวแถวบ้านเฮาเนี่ยครับผมแถวแถวพุทธสงฆ์เฮา
อืม โอ้
ซื้อแล้วโอนได้พร้อมเรียบร้อย
ตัวนี้พี่น้องอยากได้ก็สั่งจองมา
ครับผม
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ราคาตั้งไว้อยู่สามแสนสี่หมื่นห้าพันครับผม
สามแสนสี่หมื่นห้าพันด้วยครับเด้อนี่ โอ้ ยางงามนี่พี่น้องผมระบบเป็นแนวผมกับบ่ฮู้ด้วยครับเด้อ ระบบรถผมกับบ่ฮู้นะครับเนาะนี่จังใดบุนี่จะค่อย สนใจตัวใดค่อยโทร
สตาร์ทสตาร์ทเครื่องฟังได้ครับผม
อ่ะสตาร์ทเพิ่นฟังมันกับบานครับ นี่
รถพร้อมไฟ
ครับบัดนี้ ขั้นพี่น้องมักตัวใดนะครับทักมาซื้อได้
ครับผม
อันนี้ แม่พี่น้องขั้นบักไง <laughs> อันนี้บ่ได้ขายมั้งครับ
มีรถบริการ รถรถไว้ใส่บริการรับส่งลูกค้าครับผม
ว่าจะส่ง พี่น้องสั่งรถไกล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  นี่แหละครับรถส่ง ขั้นบักไง
ส่งฟรีส่งฟรี
ส่งฟรีเลยเนาะ
ครับผม
มันขึ้นมันใส่ได้สองคันตัวนี้เนาะ
ครับรถรุ่นนี้สิใส่ได้สองคันพอดีแล้วครับผม
โอ้ฮีโน่ครับ ฮีโน่ คิว ดี อาร์ โอ้ครับ ยางงามเลยครับเด้อนี่พี่น้องซื้อรถซื้อหยังก็สร้างครับ เพิ่นก็ขั้นนี้ละส่งให้เลยนะครับเนาะ ครับ เดินทางมาช่วงสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ รถไถคูโบต้าครับพี่น้องอยากได้ไปใส่งาน บ่มาขั้นใดมีราคาให้สุขั้น
ครับราคาคุยกันได้
ผ่านไถโรตารี่คาดก็มีให้ หรือพี่น้องอยากสั่งอีหยังเพิ่มเติม
ครับ
เฮ็ดคาดให้ข่อยแหน่เฮ็ดหยังข่อยแหน่ก็ได้เนาะ
ครับผมได้เลย
ครับบัดนี้ สมมติว่าพี่น้องอยากได้โทรมาเบอร์ใดครับบัดนี้
ศูนย์แปดสอง แปดห้าแปดเก้า สามสองศูนย์ ติดต่อได้ตลอด
เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยป่ะครับ
สิมีอีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ลูกซ้ายครับผม
อ่าครับ
เบอร์ศูนย์เก้าเจ็ด สามศูนย์หก หกแปดเจ็ดเก้า
นี่อีกเบอร์หนึ่งเนาะ
ครับผม อันนี้เบอร์ลูกซ้ายถือ
อืม
เสียมอด
อ๋อ
ครับผม
บัดนี้ลงไล่เพจเผิดเด้ครับมีบ่ให้เพิ่นติดตามบ่
เพจนี่สิเป็นเพจร้านวิไลเจริญแทรคเตอร์ครับผม ครับ
ร้านวิไลเจริญแทรคเตอร์
ครับผม
พี่น้องพิมพ์เข้ามาหาเลยในเพจนี้
ครับผม สิเห็นเลย
อ่าเสียเลย
ครับ สิว่าอีกอันนึงคือเป็นเฟซครับผม
เฟซครับ
เฟซบุ๊กนี่สิเป็นวิไลอัธโยโค
วิไล
อัธโยโค
อัธโยโค
ครับ กดเข้าไปสิเห็นเลยครับผม
พิมพ์ พิมพ์เข้ามาเสียนี่เลยเนาะ
ครับ มีให้เลือกหลายรุ่น สนใจรุ่นใดติดต่อได้ครับผม
ครับพี่น้องครับร้านวิไลเจริญแทรคเตอร์ครับฝากไว้ เกษตรกรพี่น้องมันเฮาด้วยครับเด้อ อยากได้รถไถนา ซื้อให้ลูกชาย ซื้อให้ลูกเขย ไถให้ไถนาช่วงนี้ก็พอดีเนาะ สิเข้าสงกรานต์แล้วก็เดินหอก็ลงให้ไถนาแหละครับ
ครับผม
หารถใส่งานบ้านพ่อครับคือใส่บ่ออกซอกบ่เห็นลองมาเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ร้าน วิไลเจริญแทรคเตอร์ครับ กะ พี่น้องสิเขามาเบิ่งด้วยตัวจริงหรือสิโทรมาก่อนก็ได้เนาะ
โทรมาสอบถามได้ครับผม
โทรมาสอบถามก่อนก็ได้โทรมาแล้วก็มาจับมาบายมาลูบเบิ่งเอาแล้วเนาะ หลังจากตกลงราคากันแล้วก็คือ นั่นแหละครับ ขั้นเขียวๆงามๆนี่ครับงามกันส่งให้เลยเด้อพี่น้องอ่ะ มักจังไดกะฝากฝากเด้อพี่น้องเด้อ ครับสุดท้ายท้ายสุดเนาะ มีหยังฝากพี่น้องให้อีกบ่ครับ
สุดท้ายท้ายสุดก็ ให้พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับผม
อืม
รถสวยๆงามๆเป็นร้านวิไลเจริญแทรคเตอร์
ครับ
รถสิพร้อมใช้ เครื่องบ่ดีเฮาสิบ่ซื้อเข้า
ครับ
ส่วนมากเฮาสิซื้อเอาแต่เครื่อง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับผม
ครับผม
เล่มทะเบียนพร้อมซื้ออยู่นี่ ซื้อแล้วโอนบ่ได้รับรถรับรับเงินคืนได้ครับผม
ครับผม
ติดต่อสอบถามได้เลยครับ
ครับ
ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด เก้า สาม สอง ศูนย์ ครับผม
ครับ
ร้านวิไลเจริญแทรคเตอร์
พี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับจะมีอนันต์ทั่วร้านเจริญร้านวิไลเจริญแทรคเตอร์ครับสวัสดีครับ
ครับผม